นี่ไงร้านนวดจ้า มีสองเตียงแล้วเด้อ แต่ว่าสีคนละสี เพราะว่าจับหมองนั่นหมองนี่มาใส่กันพี่น้อง กลับไปไทยก่อนจังสิไปซื้อมาใหม่ เนี่ย อันนี้ก็หม่องครัว ผิงไฟอะไรแม่น เตาแก๊สพี่น้องคะเนี่ยร้านนวดอะไรคะ ร้านนวดพี่น้อง ฟ้าลิฟ้าประทานพี่น้องร้านนวดฟ้าประทาน คนใจบุญเพิ่นยกให้ป้าบ่รู้นี่ เห็นบ่ เพิ่นบ่มีคนเฮ็ดเพิ่นเลยยกให้ป้าเลย โอ้สาธุขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆไปหน้าเงินไหลกองทองไหลมา คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อลูกเด้อเด้อน้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเบื้องบนเบื้องล่างเพิ่นมองเห็นอยู่ดอกว่าผู้ใดอันมีบุญบ่มีบุญผู้ใดคูณบ่คูณ พี่น้องขาอันนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนมื้อนี้อันนี้ค่ะ อันผ้าม่านก็เปลี่ยนมื้อนี้อันนี้พอดีเลยดีผ้าม่าน พี่น้องขา เป็นบ่ งามบ่จ้าร้านนวดป้า ร้านนวดยายตอง น้องวิวา อันนี้หวายเพิ่นอันนี้หวาย คนใจบุญเพิ่นประทานให้พี่น้อง คนไปคนมีบุญวาสนาเพิ่นประทานให้ป้าหยังวะ โดยที่บ่ได้ซื้อเด้นี่เพิ่นยกให้เลยแหม สาธุขอให้เงินไหลกองทองไปไหลหาเพิ่นขอให้เพิ่นร่ำร่ำรวยๆหนี้สินอิหยังคันเพิ่นมีก็ให้เพิ่นเบิด ให้เพิ่นใช้หนี้ให้เบิดทุกซอกทุกมุม ขอบคุณหลายๆพี่น้องขาขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเจ็บผู้ใดปวดผู้ใด บ่มีเหือมีแฮงก็มาเด้อมาเด้อมาร้านนวดเด้อจ้า อันนี้ก็ทางนอกพี่น้องทางนอก ทางนอก อันนี้ก็ เนี่ย ทางนอกอันนี้ค่ะ หม้องจอดรถก็บ่ได้อึดได้อยากดิเซนแต่ซีพี่น้องขา เพื่อนเพื่อนฝูงๆผู้ใดอยากเฮ็ดงานติดต่อมาเด้อป้าเปิดรับพนักงานพี่น้องขา มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมานวดนำป้ามาเด้อมาเด้อ มาเด้อจ้ามามามา มาเด้อมาเด้อค่ะเบิ่งพ่อใหญ่เราสิมัดอัน อันนั้นไว้ให้ป้าหม้องนั่นป้ายังบ่ทันได้ปรับปรุงอยู่ทางล่างอันเพราะว่าเพิ่นทางเพิ่นเฮ็ดงานป้าเพิ่นอวยไปทางอื่นน่ะนะ บัดนี้ก็สิอวยใหม่ ก็สิเปลี่ยนใหม่เอาผ้าได้กลับไปเมืองไทยไปหาซื้อผ้างามๆมา อืม นะเห็นบ่พี่น้องคะ งามบ่บุฟ้าเทียน take together same you do นะพ่อใหญ่เพิ่นจัดแปลงให้พี่น้องขา แต่หม้องนี้ป้าก็สิใส่ผ้าม่านไง คันบ่ใส่ผ้าม่านก็ไปหาซื้อแนวอันที่ว่ามันกั้นเวลาแขกเข้ามาสองคนจั่งซี้นะ มันก็สิบ่ได้เห็นกันจั่งซี้นะ ลางเทื่อผู้หญิงเขาเข้ามาพร้อมผู้ชายจั่งซี้นะ มันก็สิบ่ได้เห็นกันจั่งซี้นะ ค่ะขอบ